สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าแม่ลี่จ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้ก็เหมือนเดิมจะไปหาหน่อโจดมานี่
เรื่องเอาเสือซื้อฝากให้งานหน่อย
กลับมาแล้วกินข้าวอะไรเสร็จสับเรียบร้อยก็ เตรียมตัวปอกแต่วันนี้มีออเดอร์ของ พี่โยนี่เขาสั่งไว้3 กิโลนะจ๊ะเจ้าเดียวเลย ของน้องแนนจะได้เท่าไหร่ ของน้องแนน1 กิโลนะจ๊ะของพี่โย3 กิโลนะจ๊ะ มาบ้านนี่พี่โยก็ ปอกได้3 กิโลนะจ๊ะ
โอ้ยเอาก็เอาทิ้งเนาะโอ้ยเด็ดเอ้ยเวลามันนั่นก็เอานะจะมีลมเออไม่ได้เอาพัดลมมาเปิดเลย
พี่โยต้องปอกหน่อยใหญ่ก่อนเพราะว่า ได้ นั่นตามที่เขาออเดอร์ก่อนนะจ๊ะ วันนี้น้องนิ้งก็หยุดงานใส่จะมาช่วยปอกหน่อโจดเลยจ้ะ ไปก็หมุด
แล้วเอามืดไปนู่น
แบบว่าอีลักอีลูดไปเลยเด้อจ้ะเนี่ย ดินก็เริ่มแห้งถ้าว่า ฝนไม่ตกใส่อีนี่ก็คือ ถ้าพี่โยทำงานนี่ก็แสดงว่าชุดนี้ก็น่าจะชุดสุดท้ายที่พี่โยจะได้ไปหาเลยจ้ะเพราะว่าฝนมันไม่ตกนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า โอ้ย เกลียด อะไรคุ้มมันไหวนี่
ถ้าว่างอก ทั้งปีนี่ก็คือจะเป็น อุตสาหกรรมครอบครัวของพี่โยเลยแหละจ้ะปอกหน่อโจด แต่เสียดายมันก็มีแค่
ว่าจะ มือแหกมือเหินหมดเลย ไม่เหลือเล็บติดมือดอกนี่ ไม่เหลือเล็บติดนิ้วมือดอก
นี่อยู่แล้วไหม สั่งเลย
หือ ไหนน่ะ
อ๋อ มีแหละ
มาตุ๊ดนี่นี่
บอกว่าหนึ่ง
โอ้ นี่มีอยู่แล้วนี่ นี่มันไม่ได้นึ่งเลยนะ
ตอนไปหาก็สนุกสนานอยู่ด้วยจ้ะนี่หมุด เนี่ยมันจะมาเหนื่อยตอนปอก วันนี้ก็เกือบไม่รอดด้วยจ้ะนี่กลับมากิน เกือบเที่ยงโยเกือบเป็นลม
ไปให้นอนใหญ่สัก ไว้หน่อยออกมาหนังอยู่คนเดียว
แดดร้อนดาหน่อไม้ก็หน่อโจกำลังเห็นดีจ้ะ
สงสัยลุยล่ะขายอยู่
โยกำลังจะหมุดเลยกำลังจะหมุดอีกจะเลยทำไมเหมือน รู้สึกว่าจะเป็นลมเป็นอะไรก็เลย ออกมาเลยจ้ะ แดดร้อนเลยจ้ะวันนี้
แต่พอมาถึงบ้านมาบดอึมขึ้นนี่
พอกลับบ้านแดดบด
บดแต่เอา กินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี่
เพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้
เพิ่งกินข้าวอิ่ม ดุงนางดำ
โด่งนางดำ จ้ะ
มาชาพูดไปจับ
ยักไม่เคยเสพด้านนี่ ก็นั่นแม่กินอยู่ มาเลยดอก มีฝีมือ
นี่จะพอ3 โลไหมเนาะจะนี่โอ้
โอ้โห
ตามออเดอร์เลยจ้ะ สั่งหลายรอบแล้วจ้ะ
ว่าน้องแนนก็ได้2 โลไม่ใช่นี่ ว่าไปได้2 โลไปดีกว่าแบบนี้ได้
คือนอโจบ้านพี่โยนี่ต้องไปหาแต่เช้าเดี๋ยวจะทำไปหาที่ซ้ายแล้วมันจะร้อนเราก็ไม่ทันเขาได้ ออกตี 5ไปที่นู่นก็6 โมงพอดีจ้ะ
ยิ่งร้อนยิ่งเข้าป่าก็ยิ่งเป็น
สว่างก็หาเลยเดี๋ยวจะ ไปหาแบบตอนเที่ยงตอนบ่ายอะไรอย่างงี้ไม่ได้เดี๋ยวจะร้อน วันนี้ไปหาหน่อโจดก็ตื่นเพื่อนกันหมู่กัน กำลังมุดหาอยู่ดีๆแต่ ตอนแรกเห็นว่าอยู่ฝั่งนี้พอหันไปทีไปเดินลากถุงอยู่ฝั่งกรึงกรึง
มานนี่
ตอนไหนที่ว่าอยู่ใกล้ๆขนาดอยู่ใกล้ๆเรียกเขาเขาก็ไม่ค้านว่ะ
ขาหลากถุงนี่
แต่ต่างคนต่างตกใจกัน
กำลังกลุ่มฮักหน่อโจดเนาะอันนั้นก็ถือลากถุงปุ๋ยมาเนี่ย
ถูดถูดถูดอะ ได้ร้ายไม่ทาง
แบก
ตอนนั้นแม่ยังตื่นจริงเนาะเห็นแต่ถุงพอกำลังก้มมุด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 ไปเห็นแต่ถุงลายอมอ่อยอ้าวมันถุงอะไรใครละเว้ยไปเล่ไปไงเลยเห็นเป็นจริง ตกกระจาย
วันนี้มีออเดอร์พี่โยก็เลยไม่ได้ ถ่ายทำอะไรให้ดูเลยจ้ะตอนเก็บ ถ่ายตอนปอกกันนี่จ้ะ ก็ต้องรีบเก็บรีบหาให้ทัน ให้ได้3 กิโลนะจ๊ะ แล้วก็ในป่าหน่อโจดก็เกะกะด้านหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าเวลากล่องถือกล่องถืออะไรได้กิ่งโจดก็ นั่นไป
ก็นู่นอยู่หลังบ้าน
มาเลย
แดดออกแล้วจ้ะตอนแรกแดดบด ออกเลย นี่ก็จักแมรี่ได้ปลาทอดมาจากไหนเดี๋ยวจะมาไว้ให้กินข้าว
ตรงนี้แบบว่าได้มา คือเขาเข้ามาฝาก
ปลาดุกทอดกรอบ
โอ้ ใครปิดเลยนะให้แม่แม่ที่แม่เปิดน้ำนะปิดยัง
หลังไปไหน
เราเปลี่ยนดิ ใครพิษไม่เข้าไปในครัวตรงนี้
ไม่รู้
มันก็เขาหรอว่าทวางกันนั่นน่ะมันนานหรอนะตั้งแต่โกนที่จะมากันนั่นน่ะ รู้มันไม่ใช่ดอกคนเขาคั่วกินกัน
ไม่เห็นมีอะไร
ใครปิดเรา
มันเป็นเนี่ย
โบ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  ไม่ได้คิดเลย อยู่ตัวดี
แต่ดูนะ คิดนี่เปลืองแก๊สเขา
เมื่อแกะด้วยปริยาย
อันไหนน่ะอันถังนะ
ลูกอยากแกะไหม
ถังใหญ่หรือถังหน่อย
ก็จะไปเปิดไว้ทำไมได้
แกะเมื่อจริงๆ
จัดถังหน่อยนะ นี่ของแม่
แกะเมื่อจริงๆเลย
แต่แกะหนูไม่คิดทำไม
ถ้าแกะเป็นเมื่อก็คือเขาเลยแหละ
ดูแล้วนี่เปิดเนี่ยแกดูเนี่ยเปิด
นานขนาดน้ำแต่เปิดตั้งแต่น้ำดีๆแต่ว่าน้ำยังเหลืออยู่
แสดงว่าแก๊สเมิดนั่นแหละ
เนี่ยนานพันเนื้อลืม โอ้สมองนี่ไม่สั่งงานซะแล้ว เปิดถุงอยู่นั่นแหละพัดลมกัน พัดลมกับมด มดนั่น
ร้อนเอามันฝนจะตกเลยนะจ๊ะ โยก็ยังไม่อาบน้ำจะรออาบทีเดียวตอนปอกเสร็จนะจ๊ะ อันนี้ก็ได้ไลน์กันทุกคนด้วยจ้ะ ทุกวันก็ออกทุกวันเราก็ไปที่เดิมด้วยจ้ะไม่ได้ว่าเปลี่ยนอะไรมากมายด้วยจ้ะ
ได้เข้าสุดเดียวได้ไร
โอ้ย
รถพ่วงสองคันเห็นจอดอยู่ตอนเขาออกไป โอ้โหดูน่ะเขามาแต่เช้าเขาได้กันทุก ยังไม่กลับอีก
เฒ่าจะมาจากไหนคนเฒ่า
คนเฒ่าก็ชอบหากันเรียกคนสวย
สองคนนั่งที่กันละอึม
ใส่
ไม่แดกมาไกลกันมาได้ยินเสียงมันฮักอยู่
เยอะ
เท้าเท้าว่าเรียกมึง
อืม
ระวังเอาไปแล้ว
อืม
มาเห็นโยฮัก เราไม่ยืนดูหรอกว่ะ ผูกันคนหนึ่งเราก็เรียกหมูกันมา
ในอนาคตเฒ่าก็จะได้ขับรถพ่วงไปหาหนอโจดคนเดียวแต่ว่าที่ว่าเนาะต้นโจจะเหลือให้นั่นไหม ขนาดตรงที่ว่าเคยไปหากับเมลี่ตรงนู้นที่ว่าได้มาละที่ละทุ่งปุ๋ยที่ว่าบอนเมลี่ล่มอะ
อย่างนี้นะ
ใหม่จนเป็นต้นเพชรไปหมดเลย
มันก็จะเกิดใหม่กันเลยเดี๋ยวมันก็จะเกิดใหม่อีกเด็กโอยใหม่อีกก็ใหญ่อีกเด็ก
ไม่เราจะเป็นต้นฝอยๆ
แบบว่าจากที่ว่าต้นใหญ่ๆสูงๆที่ว่ามุดเราเป็นลมเป็นเงานะ กลายเป็นต้นเพชรต้น อะไรไปเลย
ไปหาปลาอีน้องน้ำที่ว่า แม่ว่าเขาเลยแม่ไม่ได้แม่เรากินเข้าไปทีหลังไปได้ ทีเลยก็กระเดาไปนู่นน่ะปะตีนพุทธนะ นะน้องน้ำ
ที่นี่ถ้าไม่ได้ไปเก็บ
น้องน้ำ
อีกถ้าฝนไม่ตกไม่ได้ไปเก็บอีกก่อนนู่นจะรอปีหน้าเลยเด้อใช่ไหม ช่วงเดือนเมษาพฤษภาอะไรก็จะเป็นนอโจดหน่อยมันจะ
ไม่ใช่มันจะตกกันยานี่อีกนี่ลูกไหนไอ้ข่าวฝนมันจะตกกันยาจะมีพายุ ถึงไม่เอา
ตกได้ตกก็น่าจะว่ายแล้วแหละว่าค่อยนั่นเนาะ
มดก่อนออกหมายถึงว่านอโจดก็จะ
แต่คุณอยากฮักอยู่ตรงนี้นะถ้าไม่ฮักมันไม่มี
ถ้าไม่ตกต่อเนื่องนี่ก็คือไม่งอกเลย
โอ้ รีบก็จะขึ้นไม่เขาแล้วอีกทีนี้มันลื่นหมดเลย รีบเลย รีบหลัดไม่ทัน เมียอุมาไหมมัน มาแต่อุ
มาคนเดียว
อืม ลูกใจไม่ไหว
ทำมกให้ลูกสาวได้หรอวะ
อืม
เมื่อวานก็โพสต์จะโพสต์ว่า ของพี่โยได้3 โลยังไม่ได้ขายนะจ๊ะแต่ว่าของน้องแนนนั่นได้4 กิโลได้ขายไป2 โลนะจ๊ะ นั่งฮักกับสนุกอยู่ดอก
มูลมันเห็นหนอมันกับเพลนอีกนั่น แต่ตอนเอาออกมาก็เหนื่อยอีกทีนึงแต่ไกลหลุดเนี่ยเหนื่อยเลยโอ้ยอีลักอีดูตัวที่ปุ่นปลาย เน่าเลยอันนี้ บุ้งกินบุ้งกิน
ไม่นั่งอะไรเปื่อนเนี่ย นาเบลเนี่ย
น้องแก้มอย่าเล่นน้ำกันเด้อ น้องแก้ม น้องแก้ม เล่นน้ำกันไหมนั่น
เป็นดอก นอนเปอยู่
อย่าเล่นกันเด้อ
ปวดหลังปวดเอวไปเลย กี่โมงกี่ยามเนี่ยน้องแก้ม
มากันแล้ว
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวยแต่ละ
ชื่อมาเวลไปชื่อมาเวลอยู่หนูแล้ว
อ้าวชื่อมาเวลหนูก็ต้องมาตรงนี้มาคือ หนูก็มาน้องมาเวลค่ะว่ะ
หนูจะไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ไม่ไปหรอกหนูมานั่งอยู่บนนี่
อย่างนี้
กี่โมงกี่ยามแล้ว ไปเถอะ ไปดูนาฬิกาให้ป้าดูหน่อยปะ จะโมงละ มาจ้ะนี่ก็พากันนั่งปอตั้งแต่เที่ยงตอนนี้เจ้ากี่โมงกี่ยามแล้วจ้ะนี่จะบ่าย 3ไปแล้วจ้ะนี่
บ่าย 3 ครึ่งอ่ะ
บ่าย 3 ครึ่งแล้วจ้ะ ปอกตั้งแต่เที่ยงหรือว่าเกือบบ่ายโมงแล้วจ้ะนี่อันนี้ก็บ่าย 3 โมงครึ่งแล้วจ้ะนี่ จ้ะก็ได้ยังไม่หมดนะจ้ะนี่อยู่ในนี้อีกนี่อันนี้ของพี่โยด้วยจ้ะนี่มีแต่หนอสวยๆงามๆเลยจ้ะนี่โอ้ตกเลย ของน้องแนนก็อยู่นี่ด้วยจ้ะนี่ สองกะละมังเลยจ้ะนี่ โอ้นี่ อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ้าพี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ